ยิง slow ยิง ยิง slow ยิง ยิง นั่นแหละ อยากสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาสอนไวโอเลตฟาร์มป่านะครับ เกี่ยวสำหรับของชิ้นแรกนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ ไอเทมฟาร์มชั้นเลิศนะครับสำหรับสาย carry แล้วก็พวก assassin นะครับผม ก็ใช้เซตนี้เลย แล้วก็อันที่2 อันนี้ก็แล้วแต่ ผู้เล่นเลยนะครับ แต่ผมใช้เป็น Hermes Select นะครับ จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ เน้นวิ่งเร็วไว้ก่อนนะฮะ ก็ชิ้นที่3เป็นคีครับ เพิ่มโอกาส critical นะครับผม แล้วก็อันนี้ crit damage นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วอะไรด้วยนะครับ แล้วก็อัตรา critical ด้วยนะครับ พอรวม2ได้2ชิ้นนี้แล้วอัตราคริก็จะสูงขึ้นครับ 50-50 นะครับผม ชิ้นที่5ก็จะเป็นมุรามาสะนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เฟลิทูสนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นดาบที่ตีแรงที่สุดในนี้นะครับ ตี200นะครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็สำหรับเซตฟาร์มป่านี้ก็กรุณาเล่น safe safe กันหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ได้ดูดเลือดจ๋าขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ดูดเลือดแรง เพราะว่าดูดเลือดแค่ 10% เท่านั้นนะครับผม โอเค อยากรู้ว่าวิธีการฟาร์มยังไงก็เข้าไปดูในเกมกันได้เลยครับ พอเข้ามาต้องรีบเลือกนะครับสำหรับไวโอเลตสายฟาร์มป่าเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับ ฟาร์มไงไม่ให้โดนด่านะฮะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันในเกมนะครับ ก็เราดูตัวก่อนนะครับผม เคบอกตรงนี้เลยก็ได้นะ ที่จริง อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ skill ฟาร์มป่าครับ แล้วก็เกมนี้ไม่มีตัวฟาร์มป่านะครับ เราก็ฟาร์มสบายครับ แต่สมมุติถ้ามีบัตเนี่ยเราก็ต้อง อย่าเพิ่งฟาร์มครับ รอให้บัตฟาร์มได้เวล4ก่อนนะครับ ให้ป่าเราหมดด้วยบัตก่อนนะครับผม แล้วพอ creep ชุดใหม่มานะครับ เราก็ ผัดกันฟาร์มกับบัตครับ บอกบัตดีๆนะฮะ กรุณาคุยกับบัตดีๆด้วยนะครับ แล้วก็บอกให้บัตคุยกับเราดีๆด้วยนะ อย่าเพิ่งด่านะครับ สำหรับถ้าเป็นนาคอนนะครับ นาคอนเวล1เวล2ก็ สามารถ gank ได้ละ เราก็ ผัดฟาร์มกับ นาคอสได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ แต่ buff ฟ้าเราไม่ต้องเอานะฮะ ให้บัตก่อนนะครับ buff ฟ้า แนะนำ เราไปเอา buff แดงแทนครับ แต่ถ้าเป็นบัตเนี่ย ก็ต้องให้เขาเวล4ก่อนนะครับ ถึงออกมา gank ได้ เราอย่าไปแย่งป่านะครับ ถ้างั้นเวลเขาจะช้านะฮะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าบัตเล่นเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าบัตไม่ฟาร์มเราก็ฟาร์มแทนได้เลยนะครับผม ก็กรณีนี้ก็ มีทั่วไปนะครับ กรณีที่โดนด่าเพราะไปฟาร์มไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวอื่นมันก็ฟาร์มได้ทุกตัวนะครับ ฟาร์มได้ทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะ mage จะอะไร ยกเว้นแท้งนี่จะฟาร์มช้าหน่อยนะครับ เพราะมันไม่มี damage นะครับผม แรกอันนี้ไม่มีคนฟาร์มใช่ไหมเราก็ ฟาร์มได้สบายครับ ไปเอา buff ฟ้าก่อน ก็ไวโอเลตสายฟาร์มกับพวกฟินิกซ์เจ้ากระรอกเจ้าจิ้งจอกจิ้งจกอะไรนั่น ก็ฟาร์มเร็วนะครับ ได้เงินเร็วด้วยเวลเร็วด้วยนะครับผม ของก็จะเร็วตามไปด้วยนะครับ เค creep ให้ creep เกิดชุดแรกครับ ก็ฟาร์มเนี่ยฮะ กดไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ skill F อะ เรื่อยๆครับ คลิปนี้มีสาระหน่อยนะครับผม แต่สมมุติถ้าเราเล่นฟาร์มเนี่ย เรามากับเพื่อนเราก็คุยกับเพื่อนได้นะครับ เผลอๆเราเพื่อนมาแย่งเราฟาร์มเราก็ไปแย่งมันฟาร์มด้วยนะ <laughs> เป็นสีสันอีก แบบหนึ่งของเกมนะครับ เวลาเล่นกับเพื่อนนะ แต่เล่นกับคนอื่นก็ ทำตัวมีมารยาทด้วยนะครับ เห็นว่าฟาร์มเร็วมากนะฮะ โอเคก็ออกของชิ้นแรกให้ครบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปออกรองเท้า เดี๋ยวของจะช้า ไอ้ skill แรกเนี่ย แนะนำให้อัพเต็มก่อนเลยนะครับ แต่ว่า skill แรกมันก็ข้ามโขดหินได้นะครับ แบบหินเล็กๆแบบนี้ข้ามได้ แต่ถ้าใหญ่ๆแบบ อันเนี้ยเนี่ยข้ามไม่ได้นะครับ โอเค น่าจะเร็วแล้วฮะ ล่างได้แล้ว โอเคแป๊บเดียวเวล4แล้วนะครับ นี่ผมเล่นรหัสเพื่อนนะครับผม เขามีตัวนั่นอะไวโอเลตก็เลยเอามาเล่น เน็ตมันขึ้นสีเหลืองตลอดเลยอะช่วงนี้ฮะ รู้สึกเซ็ง บัตมาเว้ย ครับ ได้ครับ โอเค บัตน่าจะอยู่ล่างอยู่นั่นแหละนะ เอาเลยจัด จัด จัดดึง ดึงมัน นั่นแหละสวย ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เคลียร์ buff หมดก็ไปเอา buff ต่อครับ ระหว่างทางก็ฟาร์มไปด้วยได้นะฮะ เคเมื่อกี้เห็นบัตรแล้วนั่นน่ะ อยู่ในป่าน่าจะไปแล้วแหละ โอ้โหบัตรไปล่างแล้วครับสวยแล้วเพื่อนเรา ไม่น่าเลย เคฟ เคดันป้อมไปด้วยนะครับไม่ใช่ฟาร์มเดียว หลังจากเราฟาร์มได้ buff ทั้งหมดทั้งป่าแล้วนะฮะเราก็ออกไป gank เพื่อน บ้างอะไรบ้างตีป้อมบ้าง เพื่อนโดนก็ไปช่วยครับ ปึ้งโอ้ย ไม่รอดเลย โอ้ไม่ได้ครับ ช่างมันฮะ บัตมาเอาอีกแล้ว โอ้โหพลาด ฟาร์มพลาดเว้ยมีเพื่อนโดน ไม่มี skill ช่วยอ่ะ ได้ครับ สวย เมื่อกี้ถ้าไปช่วยเพื่อนตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้ไป ต้องบอกขอโทษก่อน โอเคฟาร์มเสร็จแล้ว เดี๋ยวลงล่างไปเอา buff แดงนะ เราต้องฟาร์มเอา stack ไอ item ชิ้นเนี้ยให้ได้ก่อนนะครับ item ฟาร์มป่า จะเห็นว่าตังเร็วมากนะครับ ล่างโดนตลอดเลยอะ ไปล่างครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มต่อก็ได้ โอเค จะเห็นว่า damage รุนแรงมากครับ ยิ่งไม่แรงนะต้องรอ late game โอเคได้รองเท้า เป็นไรเพื่อน โอเค กี้มัน อยู่ตรงนั้นเราไปกันป้อมก่อนครับ มันดันมาละ เฮ้ย ไม่ได้ เราห้ามเข้าไปข้างในครับ ไม่ได้ว่ะช่วยเพื่อนไม่ได้ โอเค ทำได้แต่ยิงข้างนอกนี่แหละครับ เข้าไปช่วยไม่ได้อะ โอเคมาฟาร์มต่อแล้วกันครับ เพื่อน โอ้โห เราจะหนีมาฟาร์มสักหน่อยโดนละ นั่นแหละเอาเลยอีกทีอีกทีเพื่อน ทีนั่นแหละ สวย ดีนะเราไปเอา buff ก่อนครับมันก็เลยวิ่งช้าไป ตีป้อมครับตีป้อม ยิง slow ยิง slow ยิง ยิง slow ยิง ยิงนั่นแหละ ได้ buff ด้วย ได้ buff ก็สบายครับ โอเคเอามังกรเอามังกรครับ โอเคยิงไปแล้วครับมีอะไรอัดให้หมดครับเอามังกรให้เร็วที่สุดนะฮะ โอ้ไอ้บัตเวนกูจะตามถึงบ้านมึงเลยเอาเหอะยิง ยิง แหมมาลาดมังกรเรา ตามยันบ้านครับมาเอามังกรกับเต่าเนี่ยไม่ยอม ยิง ยิง บัฟแดงใกล้หมดแล้ว เอาบัฟฟ้ารอเลยแล้วกันแม้มันจะยังไม่หมดก็เถอะ เชียบ เห็นว่าเงินเร็วมากนะครับแป๊บเดียว 4,700 แล้วเงินมันจะห่างมากครับ รอ ยิงนั่นแหละ Legendary แล้ว ยิงครับยิงไป เคตายหมดละ เฮ้ยออกของพลาดที่จริงมันต้อง น่าจะไปดันป้อมหรือช่วยเพื่อนดี ช่วยเพื่อนดีไหม เพื่อนตายหมดเลยว่ะ ดันป้อมแล้วกันครับ คงไม่มาไหมนั่นแหละ ไม่ทันกูหรอก คันบนไม่ ฟาร์มต่อแล้วกันครับ stack stack item ฟาร์มป่าได้11เอง ฟาร์มเรื่อยๆครับ นะเกิดละเอา มียิง ยิงดิ ใช้เลย ulti ไปบน ป้อมแตกเลยโอ้ย เพื่อนรีบจัง นั่นแหละ เฮ้ย หลบครับ ยิง ยิงยิงยิง ยิงหนีก่อน ยิง ยิงยิงยิง สู้ยิงสู้ damage เรามากกว่าครับ ถ้า damage มันมากกว่าผมไม่สู้นะ แคบใจเย็นๆล่มๆครับ น้ำต้มไก่นะ ได้ยินเสียงรอบข้างไม่ต้องไปสนใจนะครับ เสียงแม่ผมเอง เอามังกรนะ น่าจะได้ละมังกร คีเริ่มแรงแล้วครับ ตูมเป็นโกโก้คัน ยิงยิงโอ้โหมันยิงอัดกลับมาว่ะ เฮ้ยไม่สู้ อือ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  อือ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 โอ้อือไม่ตายอ้อยติดพิษ เกมพลิกปะเนี่ย โหแม่งดันเลนมาโคตรจะเยอะเลย เป็นไรครับ ฟาร์มต่อได้อยู่เอา buff ฟ้าก่อน โอเคโอเค ครับ ใจเย็นหน่อย เวล15ครับ โอ้ติดพิษ ทำไมพิษมันแรงจังวะ ไปเลยเดี๋ยวเราลอยป้อมให้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ บวกกันไปนะเพื่อน เจ้าแล้วโอ้ติดคือ ตายปะเนี่ยฆ่ามันได้ สวย ดันป้อมให้แป๊บเดียวเท่านั้น แค่แป๊บเดียวแป๊บเดียว ตัวพิษมันเกิดปะเนี่ย เดี๋ยวลอยป้อมให้ ยิงยิงยิง มันน่าจะมาแล้วมั้ง ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ตอนนี้มุรามาสะใช้ได้นะ เคได้แล้วครับ ฟาร์มเลยครับน่าจะได้ไอเทมชิ้นสุดท้ายละ ใกล้ละ โอเคมันตายละ หนีก่อน เอาบ่ ยิงยิง เคสวยเพื่อน เอามันไล่ นั่นแหละ ตาย ทีเดียว แรงมากคิ ไม่เอาไม่ให้บัตรกระโดดหรอก ไม่ บัฟฟ้าไม่มีอ่ะ ฟาร์มเอานี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดันล่างแล้วกันครับ ดันคีปรอ เคได้ไอเทมชิ้นแรงสุดละ แต่วันนี้น่าจะได้ละ มีแม่งมาถึงป่าเพื่อนกูเลยล่ะ แกงก้าฝั่งผมกรุณาเกิดด้วยครับ โหเมื่อกี้มัน ยิงผ่านมาเลยนะ โอเค ขาย โจมตี โอเคได้แล้วครับ โอเคมันจะเอาคองล่ะ ไป ตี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  ของแม่งเลย ของแม่ง ของแม่งเพื่อน แทงให้หน่อย โอเค ยิง ยิงของครับเอาของ โอเคสวย ไปตีบ้านมาเลย ขึ้นได้ขึ้นเลย ไม่ มุรามาสาช่วยชีวิต ยิงได้ไหม วิยาโอ้พิษแรงจังวะ ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ครับสงสัยขี้เกียจเล่นแล้วมั้ง เคฟก็ประมาณนี้นะครับเวลาฟาร์มป่าเราก็ต้องดูเพื่อนให้ดีนะครับ ก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับย้ำนะความคิดเห็นส่วนตัวว่า ฟาร์มป่าไวโอเลตกับพวกกระรอกจิ้งจกอะไรแบบเนี้ย ฟาร์มแล้วได้เงินเร็วกว่านะครับได้ของเร็วกว่านะ ฟาร์มเร็วกว่าพวกบัตเตอร์อีกครับ เกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เฮ้ยฝั่งนั้นมันหลุดตัวหนึ่งด้วยนี่ว่ะ แต่พิษแรงจริงครับ ต้องยืนยิงดีๆอย่าไปยืนบวกมันอะสู้ไม่ไหวนะ ฝั่งนั้นเขาเล่นก็เล่นโหดกันอยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปละ พูดพร่ำทำเพลงมากเกินไป บ๊ายบายครับ